มีการเปิดเผยจากสำนักข่าว PA ได้รายงานครับว่าณตอนนี้ได้มีการทดลองให้ผู้รักษาประตูนั้นถือบอลได้ 8 วินาที จากเมื่อแต่ก่อนเนี่ยเป็น 6 วินาที มันเหมือนจะมีแนวโน้มในทิศทางที่ดี และอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงกฎในอนาคตก็เป็นไปได้ละครับ โดยที่ผ่านมาครับ จุดประสงค์เดิมของการมีกฎ 6 วินาที มีอยู่ก็เพื่อป้องกันไม่ให้ผู้รักษาประตูนั้น ถือบอลนานจนเกินไป แต่ทว่าจนแล้วจนรอดครับกฎดังกล่าวก็แทบจะไม่เคยถูกนำมาใช้จริงเลย ซึ่งว่ากันว่าณตอนนี้ครับ การทดลองนั้นยังคงดำเนินการต่อไป และจะเพิ่มขีดจำกัดเป็น 8 วินาที โดย 5 วินาทีสุดท้ายจะนับด้วยมือของผู้ตัดสิน และก็เปลี่ยนบทลงโทษสำหรับการถือบอลนานเกินเวลา เป็นบอลทุ่มหรือเตะมุมแทน และจากนั้นของคณะกรรมการได้พิจารณาเห็นว่าเหตุผลที่กฎเกณฑ์นี้ที่มีอยู่ ไม่ได้ถูกบังคับใช้นั้นมีอยู่ 2 ประการ ประการแรกครับ การบังคับใช้กฎเกณฑ์อย่างเคร่งครัดทำให้ผู้รักษาประตูบางครั้ง ต้องปล่อยบอลในขณะที่มีผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามนั้นล้อมตัวอยู่ ส่วนประการที่ 2 การลงโทษสำหรับการถือบอลนานเกินไป มันคือฟรีคิก2จังหวะในกรอบเขตโทษ ซึ่งนั่นมันก็ดูรุนแรงเกินไปสำหรับความผิดดังกล่าว โดยมีการเปิดเผยครับว่าพรีเมียร์ลีก 2 ของอังกฤษเป็นหนึ่งในการแข่งขันที่กำลังทดสอบในฤดูกาลนี้อยู่ โดยฝ่ายตรงข้ามจะได้ลูกเตะมุม หากผู้รักษาประตูอีกฝั่งถือบอลเกิน 8 วินาที ในขณะที่การทดสอบอีกครั้งก็กำลังจะเกิดขึ้นที่มอลตา โดยสำนักข่าว PA ครับเข้าใจว่าคณะกรรมการสมาคมฟุตบอลนานาชาติหรือ IFAB มีทัศนคติเชิงบวกเกี่ยวกับแนวโน้มการทดสอบในอนาคต และแถมยังมีแนวโน้มสูงที่กรรมการของ IFAB จะยินยอมให้มีการทดสอบดำเนินการต่อไปในฤดูกาลหน้าแทนที่จะเป็นการเปลี่ยนแปลงกฎสำหรับฤดูกาล 2025 ถึง 2026 เมื่อพวกเขาครับเข้าหารือกันในการประชุมครั้งใหญ่ประจำปีขององค์กรที่เบลฟาสต์ในวันเสาร์ที่ 1 นี้เองแหละครับ นอกจากนี้ครับทางด้านของฟีฟ่ายังเตรียมจะทำรายงานให้กับ IFAB เกี่ยวกับความคืบหน้าของระบบ Video Support หรือ VS ซึ่งมีไว้สำหรับใช้ในการแข่งขันที่ไม่มีทรัพยากรเพียงพอในการนำเทคโนโลยี VAR แบบเต็มรูปแบบมาใช้นั่นเองแหละครับ และก่อนจากกันไปในวันนี้ครับ ก็ขอฝากทุกคนนั้นช่วยกดไลค์รวมถึงกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ TADGAME ทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ